เรื่องเล่าขานตำนานพญานาคกับความเชื่อทางพระพุทธศาสนา เรื่องราวต่างๆของพญานาคนั้น สัตว์มหัศจรรย์ในตำนานล้วนเป็นเรื่องที่หลายๆคนให้ความสนใจกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคในแถบภาคอีสานในคืนวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด อีกทั้งยังมีข่าวรอยประหลาดที่มักจะปรากฏให้เห็นกันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งชาวบ้านต่างก็เชื่อกันว่ารอยประหลาดเหล่านี้รูปลักษณะเช่นนี้เป็นรอยพญานาค รวมไปถึงขั้นที่ได้มีการรวบรวมเอาเค้าโครงเรื่องราวต่างๆของพญานาค จากตำนานต่างๆมาเรียบเรียงเขียนขึ้นเป็นบทประพันธ์ และได้นำมาจัดสร้างเป็นละครเพื่อความบันเทิงในเวลาการต่อมา เราท่านทั้งหลายจะเห็นได้ว่าความเชื่อเรื่องพญานาคนั้นถือได้ว่าเป็นความเชื่อที่สั่งสมต่อๆกันมาอย่างช้านาน ผนวกกับความลึกลับและความแปลกประหลาดมหัศจรรย์ต่างๆที่ปรากฏขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ทำให้ได้หลายคนเกิดมีความสงสัยใคร่ที่จะรู้ถึงข้อเท็จจริง อันเป็นประเด็นข้อพิพาทที่ได้มีการถกเถียงโต้วาทีกันมาอย่างหลายยุคหลายสมัยว่า พญานาคมีจริงหรือไม่ และตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคที่มีมาแต่โบราณเป็นอย่างไร ซึ่งในวันนี้ทางรายการธรรมะสบายสบาย ยู เอส เอ ก็ขอเอาเนื้อหาสาระเท่าที่เราได้ค้นคว้ามาถ่ายทอดให้กับผู้ชมและท่านผู้ฟังทั้งหลายผู้ที่มีความใฝ่รู้ในการค้นคว้าหาประวัติและที่มาที่ไปของตำนานพญานาค ให้ได้รับทราบและเรียนรู้เป็นลำดับสืบต่อไป ตำนานพญานาค พญานาคหมายถึงนาคผู้เป็นใหญ่นาคผู้เป็นหัวหน้าตามความเชื่อในศาสนาแบบอินเดีย คล้ายกับพญามังกร นาคหรือพญานาคมีรูปลักษณะคือมีลำตัวเป็นงูใหญ่มีหงอนสีทองและตาสีแดง เกล็ดคล้ายๆปลามีหลายสี หลายตระกูลซึ่งแตกต่างกันไปตามวรรณะตามบารมีของแต่ละตน อาทิ เช่นสีทองบ้างสีเขียวบ้างสีดำบ้าง บ้างก็มีเจ็ดสี และที่สำคัญนาคตระกูลธรรมดาจะมีแค่เศียรเดียวเท่านั้นแต่พญานาคตระกูลที่มีวรรณะบารมีสูงขึ้นไปตามลำดับขั้น จะมีเศียรตั้งแต่สามเศียร ห้าเศียรเจ็ดเศียร และเก้าเศียรซึ่งอาจมีจำนวนเศียรมากขึ้นไปกว่านี้ตามลำดับ นาคจำพวกนี้ได้สืบเชื้อสายมาจากพญาเสนนาคราชหรือพญาอนันตนาคราช ผู้เป็นบัลลังก์หรือพระแท่นที่ประทับของพระวิษณุนารายณ์บรมนาถ ณเกษียรสมุทรหรือที่เราและหลายคนต่างรู้จักกันในนามอีกอย่างหนึ่งว่าพระวิษณุ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามตรีมูรติ มีหน้าที่คุ้มครองและดูแลรักษาทั้งสามโลกตามความเชื่อของชาวฮินดูจากคัมภีร์ของพราหมณ์ พญาอนันตนาคราชนั้นมีประวัติเล่ากันว่ามีกายใหญ่โตมหึมามีความยาวที่ไม่มีที่สิ้นสุด และเป็นพญานาคที่มีจำนวนเศียรมากที่สุด พญานาคนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ความอุดมสมบูรณ์ความมีวาสนา และนาคยังเป็นสัญลักษณ์ของบันไดสายรุ้งสู่จักรวาล นาคเป็นเทพเจ้าแห่งท้องน้ำบางแห่งก็ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้า ตำนานความเชื่อเรื่องพญานาคมีความเก่าแก่มากๆจากการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับตำนานพญานาคนั้น มีต้นกำเนิดมาจากอินเดียใต้ ด้วยเหตุจากภูมิประเทศทางอินเดียใต้มีลักษณะเป็นป่าเขารกทึบ จึงทำให้มีงูอาศัยอยู่ชุกชุม และด้วยเหตุที่งูนั้นมีลักษณะทางกายภาพที่ดูมีพลังอำนาจอันน่าเกรงขาม คือมีพิษร้ายแรงมากงูจึงเป็นสัตว์ที่มนุษย์ให้ความเคารพ นับถือว่ามีอำนาจ ชาวอินเดียใต้จึงให้ความเคารพนับถืองูเป็นสัตว์เทวะชนิดหนึ่งในเทพนิยาย และตำนานพื้นบ้างบ้างก็ว่าเป็นพญานาค เป็นสัตว์มหัศจรรย์ที่อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ จึงถือว่าเป็นต้นกำเนิดแห่งความเชื่อความศรัทธา ในเรื่องราวของความเป็นมาของพญานาคกันอย่างแพร่หลายในภูมิภาคต่างๆทั่วทวีปเอเชีย โดยแต่ละแห่งจะมีการเรียกขานชื่อพญานาคที่แตกต่างกันออกไป ในนิยายของอินเดียหลายๆเรื่องเล่าถึงพญานาค ยกตัวอย่างเช่นในมหากาพย์มหาภารตะ ซึ่งถือว่าพญานาคเป็นปรปักษ์ของพญาครุฑ ส่วนในตำนานของพระพุทธศาสนานั้นก็ได้มีการเล่าถึงเรื่องราวบทบาทซึ่งพญานาคมีส่วนเกี่ยวข้องไว้หลายครั้งด้วยกัน อย่างไรก็ดีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานั้น ยังมีตำนานความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคกันอย่างแพร่หลาย โดยชาวบ้านส่วนใหญ่ในภูมิภาคนี้ ล้วนมีความเชื่อที่คล้ายๆกันคือเชื่อว่ามีพญานาคอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงหรือเมืองบาดาล และเชื่อกันว่าเคยมีคนพบรอยของพญานาคที่ขึ้นมาจากแม่น้ำโขงในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดหรือวันออกพรรษานั่นเอง ส่วนการเกิดของพญานาคนั้นมีการเกิดขึ้นทั้งสี่แบบด้วยกัน มีทั้งแบบที่เกิดในน้ำ แบบที่เกิดบนบก แบบที่เกิดจากครรภ์ และแบบที่เกิดจากไข่ ซึ่งล้วนมีพลังอำนาจ อิทธิฤทธิ์สูง มักจำแลงแปลงร่างเป็นมนุษย์ รูปโฉมงดงาม สามารถบันดาลให้เกิดคุณแก่มนุษย์ธรรมชาติ และเหล่าสรรพสัตว์สิ่งมีชีวิตต่างๆได้อย่างมากมายมหาศาล สุดแสนจะอัศจรรย์ และยังมีหน้าที่คอยพิจารณาชำระล้างโทษทัณฑ์แก่บรรดามนุษย์ ที่ชอบสร้างบาปกรรมฝ่ายกระทำการอันชั่วช้าสามานให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ผู้อื่นทั้งมนุษย์ และสรรพสัตว์สิ่งมีชีวิตและธรรมชาติ รวมทั้งผู้ทุศีล ทุจริตคดโกง